ค่ะ สวัสดีค่ะ ปอค่ะ หลายวันแล้วค่ะที่ปอไม่ได้ทำคลิปส่ง YouTube ค่ะ เขาบอกว่าถ้าอยากทำ YouTube ต้องทำคลิปทุกวันนะคะ เพราะว่าตอนแรก ปอเริ่มทำก็คือไม่มีใครติดตามปอเลยเนาะ ตอนนี้มีคนติดตามอยู่แล้ว 19 คน คลิปไร้บ้านไร้บ่อเฮ็ดไปโดยทิพย์ตัวแดน เผื่อสักวันจะมีคลิปหนึ่งที่มันเปลี่ยนชีวิตเราคนแล้วคนว่า ตอนนี้ทำกำลังกรอกแคบหมูอยู่ โอ้ยอยากอายเด้ แต่แคบหมูยี่ห้อนี้อร่อยมากแคบหมูเจ กรอบมากค่ะ นะคะ กินจนเมา สนใจสั่งได้นะคะ แคบหมูยี่ห้อนี้อร่อยมาก คือเรื่องของเรื่องที่ไม่ได้ลงคือแบบ พยายามทำอยู่นะแต่ทำไม่สำเร็จ <laughs> เพราะหนึ่ง ขากล้องก็ยังบ่มี มีอยู่อันละ20 บาทมีน้องเพิ่นเอามาให้ แต่ว่ามันก็ยังทำคลิปได้ไม่โอเคเท่าไหร่ เพราะว่ามัน ก็จริงๆคือไม่ต้องมาซื้อขากล้องไงคะ แล้วก็ถ้ามีคนทำคลิปให้เราตัดต่อได้มันก็จะโอเคแต่อันนี้ ตัดต่อยังไม่ได้ ตอนนี้ทำได้แค่คลิปลงได้ก็คือที่ทำได้ก็คือ เปลี่ยนหน้าปก สามารถเปลี่ยนหน้าปกได้แล้วคือคอมพิวเตอร์ปอก็ไม่มีปอมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียว คันเฮ็ดประสบความสำเร็จได้นี่คือเงินเจ้าของมาต่อไป แต่ว่าเฮ็ดไปไรบาไรบอไป แต่เมื่อนี้ มีน้องอีกคนนึงเขาก็ทำ YouTube เหมือนกัน เขาก็มีคนติดตามอยู่14 คน เพิ่นทักไลน์มาหาปอเพิ่นว่าพี่นะ <laughs> จะเอาน้องมาประจานหรือเปล่าเนี่ย พี่ชายหนูน่ะ มันว่าหนู ปัญญาอ่อนว่าซั่นดูคนติดตามมีแค่14คนเองเพิ่นว่า อ้ายเพิ่นหายเพิ่นอย่าไปทำให้มันเสีย YouTube เขาว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็ทักมาพี่หนูสิเฮ็ดต่ออยู่บ่สิเฮ็ด YouTube ต่ออยู่บ่เพิ่นว่าน้องเขาก็ทักไลน์มาก็เลยบอกเออ ก็ทำไปเลยเราก็ไม่ได้ทำเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะคือทุกคนมันก็คือเริ่มจากศูนย์ทุกคนนั่นแหละก็คือ ว่าง่ายๆเนาะถ้าเฮาคิดบวกแม่นบ่คะ คิดบวกก็ทำไปแล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็ เฮ็ดไปเพื่อแบบสักวันหนึ่งเราอาจประสบความสำเร็จก็ได้เฮาสิบ่ฮู้เฮาก็สิไปฮู้บ่เนาะอาจจะมี สักคลิปนึงที่แบบโดนใจคนมาดูเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ค่ะเฮาก็บ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ไผ เฮาก็เรียนรู้ไปเนาะแบบทุกคนก็คือเริ่มต้นจากศูนย์เนาะค่ะคนที่เขาเริ่มทำคลิปใหม่ๆเขาก็คือเริ่มแรกก็คือ0คนก่อนแม่นบ่คะเขาก็ที่มีคนติดตามคนหนึ่งสองคนสามคน ปอก็ ไปคุ้มให้เขาเจ้ากดติดตามให้ <laughs> ว่ามีใครติดตามก็คุ้มให้เขากดติดตามให้สักก่อน เอาญาติพี่น้องสักก่อนเอาคนที่เรารู้จักให้เขากดติดตามให้อะไรเงี้ย ก็เฮ็ดไปค่ะ ถ้าคนเราถ้ามองมุมบวกมันก็บวกเนาะค่ะอันนี้คือปอจะเป็นคนพูดประจำค่ะถ้ามองบวกก็บวกก็เหมือนเขาขายของเนี่ยค่ะถ้าเราขายของเราผลิตของขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เริ่มที่สิเฮ็ดปุ๊บนี่คือแบบสิขายได้บ่เนาะ แล้วเริ่มมีใจสองแล้ว ของที่เราทำขึ้นมามันก็จะขายไม่ได้นะคะอันนี้คือเรื่องจริง ถ้าเฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดขึ้นมาแล้วขายได้แน่นอนคือเหมือนเนี่ย แคบหมูนี่ขายได้แน่นอนค่ะแซ่บค่ะทอดขึ้นตลอดทำทุกวันเนี่ย กรอบอร่อยเนี่ย เราไม่ได้เสียเวลาอะไรทอดแล้วมานั่งกรอกใส่ถุงไว้ ลูกค้ามาเขาก็ซื้อกินกับก๋วยเตี๋ยว ค่ะบางคนก็ซื้อไปกินกับส้มตำบางคนก็ซื้อไปกินนั่งเล่นกินนั่งเล่น ถ้าเรามีใจสองปุ๊บถ้าว่าเราทำขึ้นมาแล้วเราคิดว่าเราขายไม่ได้ขายไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าเรามีใจหนึ่งใจเดียวว่าเราต้องเฮ็ดได้เราขายได้ได้ค่ะ ทุกสิ่งอย่างถ้ามีใจสองแล้วมันจะทำให้ค่อยประสบความสำเร็จ คือเหมือนตอนนี้ปอทำ YouTube ปอก็มีสองใจเหมือนกันสิเฮ็ดดีบ่เฮ็ดดีเฮ็ดดีบ่เฮ็ดดีเฮ็ดไปเฮ็ดไรบ้าอะไรบ่ไป เพื่อมีสักวันก็คือเอาแบบมีสาระมั่งไร้สาระมั่งผสมปนเปกันไป ค่ะ ก็คือเป็นการเรียนรู้เนาะค่ะ คนเฮาเกิดมาก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ถ้าเฮาหยุดนิ่งอะมันก็คือแบบสมองเฮามันตายเนาะ เส้นสมองเฮามันตาย เราก็ต้องมีการพัฒนา ทุกคนนะคะ ทุกคนก็คือเรียนรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะคะ ปอก็เรียนรู้ค่ะ ปอก็ทำ YouTube ปอก็เรียนรู้ไป ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ว่า เขาเวลาเขาใส่เอฟเฟกต์นะค่ะ เขาเฮ็ดแนวใดแต่ก็ยังเฮ็ดบ่ได้คือเก่าเพราะความเขาเรียกอะไรความจำในโทรศัพท์มันหน่อย ต้องไปซื้อ ตอนนี้ปอก็ทำพริกแกงอยู่ ตัดต่อคลิปก็ยังบ่เป็นเลยค่ะ ที่ปอทำคลิปมีพี่คนนึงเขาถามปอมาว่า ปอตัดต่อคลิปปอใช้แอปไหนเหรอ บอกอ๋อ ไม่มีการตัดต่อค่ะ คือแบบ รวดเร็วเดียวเลยค่ะ อันนี้ก็ย่องเจ้าของได้ใส่ความมีความสามารถไม่มีการผิดพลาดผลแล้ว ว่าเราตัดต่อไม่เป็นบางคนคือเขาทำคลิปเขาก็อัดถ่ายไว้ก็คือพูดมั่งผิดมั่งถูกมั่งผิดมั่งอะไรเงี้ยเขาก็ไปตัดต่อออกใช่ไหมล่ะคะแต่อันนี้ของปอไม่มีการตัดต่อนะคะ ว่าไปซื่อๆว่าอะไรบ้าอะไรบอกไป เฮ็ดไป ก็เอาเท่าที่ตัวเองมีความรู้ เจ้าของเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นแหละค่ะ เจ้าของฮู้ก็ บอกเขาเจ้าให้เขาเจ้าได้ฮู้ส่ำนั้นนะคะ อันนี้มาแพ็คแคบหมูนะคะ กรอบอร่อยมากค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ แคบหมู ส่งได้ค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ ยี่ห้อนี้อร่อยมากค่ะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ปอบ่มีคลิปส่ง YouTube ซื่อๆดอก ปอก็เลยเฮ็ดคลิปลงมา ส่ง YouTube ค่ะ <laughs> เขาบอกว่าให้ทำคลิปเยอะๆ แล้วคนเขาก็จะเห็นเรา เขาได้กดติดตามนะคะ แต่ตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่ 19 คนไปคือไปบังคับให้เขาเจ้ากดให้ <laughs> ใครที่ตนสงสารก็กดติดตามให้เด้อค่ะเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ปอด้วยนะคะ สาวสกลพาเฮ็ด พาเลาะกินเที่ยว ความสวยความงามประสบการณ์นะคะ ปอทำคลิปอยู่รวมกันหลายๆคลิปนะคะทำหลายๆอย่างค่ะบ่ได้เฮ็ดแค่คลิปอาหารนะคะ สาวสกลพาเฮ็ดก็คือเฮ็ดอาหารค่ะ พาเลาะก็คือไปเที่ยว เลาะนี่คือเป็นภาษาอีสาน ถ้าแปลมาเป็นไทยก็คือเที่ยวค่ะ พาเลาะพากิน กินก็คือจะมี ปอก็กินโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้มีเวลาว่างไงคะยังบ่ทันได้กินโชว์อยู่ กินก็อยากอาย กินหลายกินหลายก็บ่ได้ กิน พาเฮ็ด พาเลาะ พากินค่ะ ก็ความสวยความงามค่ะ แล้วก็เพื่อสุขภาพก็คือการออกกำลังกายค่ะ ที่ปอลงคลิปไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปอฝากไว้แล้วกันนะคะ ฝากกดติดตามปอด้วยนะคะ ในช่องสาวสกลพาเฮ็ดพาเลาะพากินนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ